ข่าวบุญข่าวสว่างนะคะในการเชิญชวนท่านชายแมนๆมาบวชในพระพุทธศาสนายังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปี 2564 ในวันนี้บุญ News นะคะก็นำทุกท่านไปร่วมอนุโมทนาบุญกับการลงทำหน้าที่ของทีมงานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งทีมงานนะคะลุยเข้าไปในทุกพื้นที่อย่างเต็มกำลังในการชวนท่านชายแมนๆมาบวชค่ะ โดยได้แบ่งทีมเป็น 5 สายในการชวนบวชนะคะ เรียกว่าแบ่งกำลังกันลงในพื้นที่ให้ทั่วเลยนะคะ แม้ช่วงนี้ลมหนาวจะเริ่มมาแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ ทุกท่านก็ได้ฝ่าลมหนาวนะคะ เพื่อตามท่านชายแมนๆผู้มีบุญมาบวชค่ะ เป็นการพลิกสถานการณ์ให้เป็นบุญเป็นบารมีนะคะ โอ้นี่ก็ได้ใบสมัครมาแล้วนะคะ ให้ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลย หลังจากที่ทีมงานนะคะได้ลงพื้นที่ไปนะคะถึง 2 วันนะคะ ล่าสุดก็มีท่านชายแมนๆเขียนใบสมัครแล้วกว่า 21 ท่านค่ะ โอ้โห นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศจริงๆนะคะ จากการลงทำพื้นที่ของทีมงานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ